วันสวยเนาะถ่จิยอะคน่ะมาเวเลยบาทีเราแต่ถ้าเจิมไม่รู้เลยเราไม่ช่ละจีเมโอ้ยยัหลงอ่ะโอ้ลอเลยลอเลยยังเอาม่ขายม่ใจไม่กว่านี้แต่คูยไปเรื่องอะรอะโอ้ตียาตียาตียาเป็นไหนเด่วตียาตียาสุอาพิมรู้ตียามุสมน ຂະຫນາມາປ່ຽນເລັດລະແມະອ້າຍສຸຍຂະຫນາອປ່ຽນອປ່ຽນອປ່ຽນມາເຕຍາສຸຢູ່ປິມແມະອ້າປິມແມະເທຊັບໂຍມິນະດົງເຜັງອອນລີໄມນີດໍສວຍອໍທຽຍເອຊອງກະທະດຽນະກືເນນາຍີໄມມິນະທຽນະກືນເມມິນໂນສນາຍໍບັນນາຍອໍຍົມມວຍປຽອມມຸມາເຕຍແນແມຂາຈຸຍຸນຸອມມິນນໍແຮຊິຊາລິງາມະຂາອະລາຈໍລິມະລາຕາເຈພໍມາອີຈາອີນີດໍບໍດຸນີຈັງອາຊິນາ naa mungaao zaa yaa nai paa nuu mawaa niaa siyaa nidoo a siyo noo laa tabu jaa gwaa chi ju ju yi jaa ngaa zoo hongmao gwaa binaa slido slido aho naa ngaa nyi ngaa loo ngaa yoo yaa loo to chi ju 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 laa yoo loo slido loo ngaa ngaa yoo yaa ไอ้ก oh, ็เอน้พลยนี่พ่อมน้องพยเจงอ่ะยก็เจียงอ่ะดไปอ๋องเวลเลยโอ้ยสายแตบเลยยลออแต่ยสักิีมนโอเค t s g ไอก็ดยดยอันนเดนเดนเดนเนาะยอันเดียวยนยกตีอันเดียยนาาษาอ่นเนาะอ๋อสวยก็กเลยดไปเดีย à hmm. là là, oh, mình uh, đi rồi. chờ mình Long đây nên đấy con nào bộ. uish, nó tập bơi luôn mà, nó nó tập bơi lưu ý mà, nó tập bơi. nó tập bơi, tập bơi gì như ta chỉ ghê hoi đi. ba chưa rồi.

ตะคูเบล่ะอ uh. uh. ่าๆไก่รวยอย่าอาซ่ารวยล่ะอ๋ออ่ะตะคูนะเซเวโนอ่ะเบลูอุ้ยเอะยูดานะเซ่นะซาติมโนดิมาตะคาเดโนนะเป้เมโนเป้ตะอ่าๆอ่าๆก้านเนาะอัยอมะฮึจ่นเนบะดิไอญี่ดอกายซึซึนะโอ้กังยุงพาดออนเนยุงพาดออนเดี๋ยวโอ้ยกเครื่องดิเบลูขอแล้วอ่ะเมญมาลูนะไต nát tại nát tại lấy phun gì con này con này, này oh very good very good chua này nó, nó. Chô. Oh. à nó u mì gì anh cây luôn vậy à là. oh là lai ừ. ừ. <laughs> vậy <laughs> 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 à được không vậy ui Ăn rồi, à, rồi, à, rồi. ไนี่ยปะดอกข็อยก็อ่าอ้นี้ตัวนี่เชื่อ้เหรเหรนะสสวเอื่อเดินเสเดินเอเฮ้ยบึขานอยังอัออ่ามีอาีงานนะอาชีพงาไอันี้ตัวอทีิงห์บะดงอเฮบขานยังกันรอมนี่นะสุบะเพ่บขาน่มาคุ่กเลรออยงบขานมาคมอับว่าอันลห้าบาทไงเดงเอาอันละสบบาทอ่าตะโยไหมก็จนี่บวกไปที่นีจไปีน Chạy nào Ủa, đồn, đồn Đồn Yo mà đàn nèo, dùa mà đàn nèo Mình phải đền đến đi, mình đi đền Đi xuống này, chúng ta bước mạnh nhau ไม like oh. ่เอาอันเดียวกันไม่ไม่เอากระป๋องอันนั้นอ่ะเอาอันเดียวกันเลยเพาะอยู่รถบอมาอยู่เฮบียร์เฮรอคุณราดนะพะสู้อันรอตีนี่สู้บอมาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ยังไม่ได้นำนั่เลี้ยงเสียหนั่นเด็ดดีหนึ่งสองสามเฮ้ยมันไม่ไหวอ่ะยังไงก็ไม่ลงอ่ะดวงก็ไม่ลงอ่ะที่แล้มาจเจ้าเบอเฮเบียโรย่ไเลยอ่ะเก้าเยอะเอ้ยปีเปโลย่าล่ะโมปีที่ไรปีที่ไร พอกเรากำลังพิมพ์มา,าตนนนัา้งไหนสุดตอนนี้เซบีเม่ม่ยังไ่อันี่ดอกแบายาสูมยังอันี่เที่บ่ายอ,อนยอยนี่มาเกางา่งอ่ะกล้ามที่โป้มือนะไหนเจวันนี้มีอะไรขนมของหวานวันนี้มีของเจ้าเก่าเจ้าเดิมร้านอะไรนะร้านขนมไทยแม่จำนงร้านร้านขนมไทยแม่จำนงอันนี้นี่ชุดเท่าไหร่ ครับแล้วมีมีมีอะไรบ้างเอ่ยตันนี้จะมีวุ้นค่ะอ๋อขอวุ้นหนึ่งที่จริงกะว่าจะไม่ซื้อนี่แล้วแต่เจอแม่ค้าคนสวยก็แบบอดอุ่นนุ่นไม่ได้เอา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 สองอันนี้เนาะได้อยู่ใช่ไหมเลยเล็กน้อยก็ยังดีเนาะโอเคอันนี้ขอช้อนหน่อยจะกินเลยเขาโพดอ่ะขอบคุณมากมเลยนะคะที่เรียนภาษาจำกันได้จำได้สิแค่เสียงก็จำได้แล้วน้ำเสียงก็แบบโอ้อุ้ย นี่ชื่อช้อไม่เสียมีลูกชุบด้วยนะอ่าอันนี้ไม่ไม่มีก็เดี๋ยวแตกแบนอันนี้เลยอ่าเอาอันนี้หมดของงานมันจะเป็นอันนี้ขอมีช้อนหรือมีอะไรไหมอันนี้ผมขอกินไปเลยกินหน้างานเลยจะได้รู้ไม่รู้จะได้จะถ้าจะมีอะไรที่ต้องว่าถึงแม่ค้าก็จะได้พูดตรงตรงเลยพูดกันตรงตรงเลยมีอะไรอืมถ้าไม่อร่อยก็บอกตรงๆรงเนี่ยบอกมาเลยเคลื่อนทิ้งไปเลยโอ้ไม่อร่อยเลยยังยังยังไม่ได้กิน แม่ค้าใส่อะไรลงไปหรือเปล่าเนี่ยมีเนยมีอ่าไม่ไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมเป็นเรงไปซื้อร้านนู้นไปเป็นเรื่องอันนี้เงินนะขอบคุณค่ะขอบคุณมากไปก่อนนะขอบคุณมากเลยไม่ต้องกลับโอ้ไว้กลับรู้เขาว่าคนอื่นเขารู้จักตรงนี้เพราะตัวนะเพราะตัวไปลงอยู่ไอ้เน็ตเน็ตเจอรูทแบบรูทผิดมาแซวแคปหน้าจอวมาเนี่ยคุณครูดังแล้วโอเคโอเคงั้นขอตัวก่อนนะ Ơ, yu yu, yu là? Chè u tà lông bò bè mèo là? Okay. Sa la sa la sa la Sa la, À, à, lúc này, nè, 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 con con lấy lúc này bộ ngô u, khay nông tông là? khay khai tiêu, Ồ, cong lên nó Bình lệnh lạ. xàm, xìu là bình lệnh xàm? Ồ, bình lệnh xàm là phim ở Nhật Bản nó Ồ, mà nãy phim bình à, là? เบลูเอเลลอ๋อตียตียาอ่ะเสียชื่เนาะโอเคโอเคขนาด้งชื่ออาตะบวยนะตะบอยอะอะไรเบลูเละอ่าโยโย่อามาเบลูโลวีมาเก้าเนี่ยโลเลยาอนดีเก่าส่อันนี้เป็นเทวมาบกโอเคโอเคออาเบลูขออามาลาฮินละอ๋อมาลาฮิน โอ้อร่อยอร่อยสูกาเนี่ยยกเครื่องอีกนิดเดยออเอยจากเขามาเอะยืองกันเลยกูเชาเยอะนะถิงโลอ๋ออสตัวยาวมาน้องตาค่ะเมนาหาที่ไยมาลาลาดีเลยเมียนขนาดใหญ่ทำเอมเอ้ยเลยเลฮะโอเคโอเคเคเบียโอเค้งกางรีบวนอ่ะอ๋อสิอีกนิดเดียวคฟังกเลยกก็คือก็สูนีเจ โคชิบาเตงก็อแหมๆไม่ชีซิเดี๋ยวจังอ่ะเนๆๆมีที่เชิญเนาะอาสางานบะโลแล้วรู้เนาะทํากันก็กันทําเมกับไปอื้อก็มีว่างาเปลี่ยนชุดเนๆเทปอ๋ออ๋อซาได้อย่างได้บาพี่เนๆๆอางงานรู้ฉันรู้จังอางงานใจโหลเฮ้ยกาวเนาะกาวด๊บอีกาวบิเรลิกู อ๋ออ่านน่เท่ๆมะอ๋อโอเคมจโนโดอาคาลูโเลยอ่านเน่เงี้ยนะมาซาาเน่ยแล้วม่แซนดี้ยวลวยังเงี้ยนะาซาจ้าอืวล่กูแอนก็นามไม่ได้เนลาเวย้องมานะรอคะโอเคยาสงมเดีนี้ตัวเเสื้อน่าเกบัอ่ะอืมอีนี้ตัวก็จะบล็อกรจะบล็อกรจะบล็อกจะบล็อกอันนี้นี่อันนี้อะไร ฮลหิบก็น่ะสีซิบก็ม่赖หนอเอาอไรอะไรก็ไม่赖หนอไม่赖หนอกำให้น้อยนอถ้าอ๋อโอเคโอเคงั้นก็อานี้ก็แล้วอานี้อันนึงเนออันนี้จิ้มเลยเนนอจิ้มเะยรนอโอมวางก็รูเสื้อเสื้อเลยเนออันนี้ะฮาซิบอ่ะ

น่ากินมากเลยนาะแก้วปลเลือดปลเธอเลยได้กำไรไหมเนี่ยขายแก้ว20บาทอ่ะมีมุกด้วยฟีไข่มุกเมื่อกี้อ่าชอบไปอีกหนึ่งทไรคือน้ใจอ๋อเล่นเล่นน้อยๆน้องเน้นแบบสับสงลูกค้าทิละนิกอยู่ยาวๆอ๋อดีแล้วจะได้คนที่มาซื้อจะได้กลับมาซื้อแบบเน้นแบบให้ลูกค้ากลับมาซื้อหลายรอบนาอ อร่อยอร่อยไม่ไข่ที่ตลาดนี่ไม่ใช่หราประกูอ่ะเพราะว่าอยู่แค่ชิมก็รู้แล้วว่าเจ้านี้มันมีมันไม่เคยเปลี่ยนสูตรแบบรสเดิมอ่ะอร่อยเหมือนเดิมอ่ะใช่อันนี้เป็นห้าแก้วเนาะร้อยหนึ่งมีแบงร้อยไหมไม่มีอ๋อผมไม่มีอ่ะอ่น้ำมะพร้าวอ้าวเจ้าตะก้อเอออ่ะโอเคเดี๋ยวรอตั้งทอมแป๊บหนึ่ง Suối, suối, suối Làm suối, suối chứ Làm mô Alo, ai mà cái gì nhớ xin lỗi em